สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะเราติดตามกันนะคะจนมาถึงณปัจจุบันในการคลายมาตรการล็อกดาวน์ในหลากหลายประเทศแต่หนึ่งในประเด็นที่ยังคงเป็นการเตรียมการหรือว่าเตรียมพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือวัคซีนต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ยังคงอยู่และค่ะซึ่งตอนนี้นะคะถ้าว่ามีการคิดค้นอะไรใหม่ๆออกมาเกิดมีประสิทธิภาพขึ้นมาทำให้นักลงทุนทั่วโลกค่อนข้างจะยิ้มได้นะคะและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้รับข่าวดีในเรื่องนั้นด้วยอืม
อืม ค่ะ อ่าต้องบอกว่าพอเริ่มที่จะมีข่าววัคซีนออกมา
ค่ะ
หรือว่าเตรียมที่จะผลิตออกมาแล้ว ก็ตอบโจทย์นักลงทุนรวมถึงเศรษฐกิจด้วย
อ่า ค่ะ
ดูจากตลาดหุ้นวันนี้ก็ปรับบวกขึ้นมาได้ สัญญาณเศรษฐกิจที่ปรับตัวดี ราคาน้ำมันก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าสินทรัพย์อย่างทองคำ ต้องบอกว่าอาจจะมีการย่อตัวลงไป
อา ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาดูการกองทุนทองคำ ไตรมาสแรกถือว่าให้ผลตอบแทนมากที่สุดในการลงทุนรูปแบบอื่นๆ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปภาพรวมเหล่านี้นะคะให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะแต่ก่อนอื่นเลยติดตามกันค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยนะคะว่าเขาสามารถที่จะคิดค้นวัคซีนในการที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยโควิดได้แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อเนื่องกันไปนะคะว่าพัฒนาการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมต่อเนื่องด้วยอีกประเด็นหนึ่งที่ทางด้านของตลาดนั้นเฝ้าติดตามนะคะนั่นก็คือประเด็นว่าตอนนี้เนี่ยการให้ความช่วยเหลือนานาประเทศนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังตัดสินใจที่จะตัดเงินสนับสนุน ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งแตกต่างจากทางด้านของนายสีจิ้นผิงนะคะผู้นำของจีนที่เมื่อวานนี้ออกมาให้ความมั่นอกมั่นใจกับนักลงทุนทั่วโลกว่าเขาเตรียมที่จะอัดฉีดเม็ดเงินกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ ดับเบิลยู เอช โอ ในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะเรามาดูประเด็นที่ทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นให้รายละเอียดกันค่ะโดยทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะคะระบุบอกว่าเขาจะตัดเงินสนับสนุนองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เป็นการถาวรกำลังพิจารณาจะถอนสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกของ ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยโดยได้แชร์จดหมายที่เขาส่งถึงนายแพทย์ทีโดรส อัดฮานอม กีบรีเยซุสผู้อำนวยการใหญ่ของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะผ่านทางบัญชี Twitter ที่มีเนื้อหาบางตอนของจดหมายระบุว่าคณะทำงานของรัฐบาลสหรัฐได้ทำการทบทวนแนวทางของ ดับเบิลยู เอช โอ ในการรับมือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยยืนยันว่าการทำงานของ ดับเบิลยู เอช โอ นั้นได้สร้างความกังวลให้กับรัฐบาลสหรัฐตามที่เขาได้เคยกล่าวถึงในเดือนที่ผ่านมาเนื้อหาของจดหมายยังระบุด้วยค่ะว่าทำเนียบขาวได้รับรู้ถึงความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่านะคะที่ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นี่นะคะและนายแพทย์กรีเบยุกรีเบซุสนะคะได้ทำมาในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาดังนั้นทางด้านของนายโดนัลด์ทรัมป์จึงสั่งการให้คณะทำงานของรัฐบาลสหรัฐระงับเงินสนับสนุน ดับเบิลยู เอช โอ โดยระบุว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น แต่ว่าประสบความล้มเหลวในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ล่ะค่ะ
คุณทรัมป์นี่ก
อืม
็มีประเด็นมีกรณีกับหลายๆประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยถือว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ดูในส่วนของประเทศตัวเองนะ
อืม
มีการพูดถึงพาดพิงที่อื่นๆกันด้วยนะคะ ดังนั้นต้องติดตามเลยค่ะว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้ของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเลยก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรมการบิน
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าถ้ากลับมาบินได้การเว้นระยะห่างหรือว่ามาตรการต่างๆที่จะต้องออกมาเครื่องบินหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยอาจจะต้องปฏิบัติตามกัน
อืม
หนึ่งในนั้นเขาก็บอกว่าอาจจะต้องเป็นการเว้นระยะห่าง แต่พอเว้นระยะห่างปุ๊บอาจจะทำให้สายการบินเนี่ยขายตั๋วได้น้อยลงต้นทุนเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ดังนั้นวันนี้เขาก็ออกมาเปิดเผยมุมมองในเรื่องนี้กันนะคะว่าการเว้นระยะห่างหรือว่าการขายตั๋วแบบที่เว้นที่เนี่ยมันน่าจะไม่สามารถทำได้จริงค่ะ โดยทางด้านของแควนตัสนะคะก็มีการระบุค่ะ เขาออกมาเปิดเผยนะคะว่าการเว้นระยะห่างในการขายตั๋วเครื่องบินหรือว่าให้ประชาชนหรือว่าคนที่จะขึ้นเครื่องบินนั่งแบบที่เว้นที่ตรงนี้มันไม่น่าจะสามารถทำได้จริง และที่สำคัญอาจจะทำให้ยอดขายมีการปรับตัวลดลงค่ะ สายการบินหนึ่งเนี่ยเคยมีผู้โดยสารประมาณเลขสามหลัก ถ้าขายแบบที่เว้นที่หรือว่าลดลงเนี่ยการขายตั๋วก็อาจจะเหลือแค่เลขสองหลักเท่านั้นค่ะ โดยทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสายการบินแควนตัสแอร์เวย์นะคะ นายอลันจอยส์ก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าสายการบินเนี่ยเขามีการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับนโยบายเว้นระยะทางสังคมบนเครื่องบิน โดยมีการเปิดเผยค่ะ การเว้นระยะบนเครื่องบินเป็นแนวคิดที่นำไปปฏิบัติจริงไม่ได้ เพราะจะทำให้ราคาบัตรโดยสารแพงขึ้นกว่าเดิม แปดถึงเก้า เท่า จนทำให้ผู้โดยสารไม่อยากเดินทางในที่สุด ซึ่งหากสายการบินยอมเว้นที่นั่งแถวกลางตามนโยบายเว้นระยะห่างทางสังคม จะทำให้จำนวนที่นั่งลดลงจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่นั่ง เหลือเพียง ยี่สิบสอง ที่นั่งเท่านั้นค่ะ ดังนั้นพอที่นั่งลดลงจำเป็นจะต้องให้บีบค่าตั๋วแพงขึ้น ความคิดเห็นตรงนี้นะคะก็สอดคล้องกับสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ คัดค้านแนวคิดเว้นที่นั่งแถวกลางด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แควนตัสมีเที่ยวบินในประเทศเหลือเพียงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเที่ยวบินก่อนเกิดโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีเที่ยวบินระหว่างประเทศเหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เตรียมกลับมาเพิ่มจำนวนเที่ยวบินในประเทศเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ถือเป็นความพยายามนะคะในการที่จะกอบกู้วิกฤตในแต่ละรายบริษัทกลับคืนมานะคะหลังจากที่ต้องหยุดชะงักในเรื่องของการดำเนินงานหรือแม้กระทั่งรายได้ที่ผ่านพ้นในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า นะคะเรามาดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือทางด้านของประเทศญี่ปุ่นค่ะออกมาตรการหลากหลายเลยเพื่อที่จะสร้างเสริมความเชื่อมั่นให้กับบรรดาผู้ประกอบการนะคะอีกหนึ่งมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือนั่นก็คือดูแลเรื่องของนักศึกษา ทั้งนักศึกษาในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่เข้าไปศึกษาในประเทศญี่ปุ่น โดยเตรียมที่จะให้เงินอุดหนุนด้วยนะคะ โดยมองว่าในกรณีของเขานอกเหนือจากการเข้าไปอุดหนุนในเรื่องของการศึกษาของประเทศญี่ปุ่นแล้ว ยังมีส่วนในการพัฒนาโอกาสการเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคต จึงเห็นความจำเป็นในเรื่องนี้แหละค่ะ โดยทางด้านของคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นอนุมัติโครงการมอบเงินช่วยเหลือจำนวนสูงถึง สองแสน เยน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาอื่นๆ ประมาณ สี่แสนสามหมื่น รายในประเทศญี่ปุ่น ที่กำลังประสบปัญหาด้านการเงินในการจ่ายค่าเล่าเรียน หรือการดำรงชีวิตท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้ธุรกิจในหลายภูมิภาคต้องปิดทำการ นักศึกษาต้องระงับหรือว่าลดเวลาการทำงานพาร์ทไทม์ โดยนักศึกษาจากต่างประเทศก็จะได้รับเงินสนับสนุนนี้เช่นกันนะคะนักศึกษาที่มาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อยที่ได้รับการยกเว้นภาษีที่อยู่อาศัย จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สองแสน เยน ส่วนรายอื่นๆจะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งแสน เยนค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นได้จัดสรรเงินจำนวนทั้งสิ้น ห้าจุดสาม หมื่นล้านเยนเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ ซึ่งครอบคลุมถึงนักศึกษาในมหาวิทยาลัย บัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิค และโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อืม หลาย ๆ ประเทศมีมาตรการที่จะออกมาดูแลทุกกลุ่มทุกส่วนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาบ้านเราเองก็มีเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเลยวันนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรี ท่านนายกออกมาบอกเองเลยนะว่าวันนี้เป็นความคิดเห็นของผม
อืม ค่ะ
เป็นการตัดสินใจของผม แล้วก็คณะรัฐมนตรีด้วย พูดแบบนี้ก็คือเรื่องของการบินไทย
อืม
ที่ต้องบอกว่าได้ข้อสรุปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องการบินไทยเนี่ยจะยื่นศาลให้มีการฟื้นฟู แล้วทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าถ้ามีการทำตามกระบวนการได้
ค่ะ
หนึ่ง ปีการบินไทยก็น่าจะหลุดจากแผนฟื้นฟูได้ค่ะ โดยทางด้านของคณะรัฐมนตรีนะคะ วันนี้มีการประชุมกัน แล้วก็มีข้อสรุปออกมาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของการบินไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่ประชุมคอนรเขามีการพูดคุยกัน แล้วก็มีข้อเสนอมายังท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ แล้วก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก กันด้วยค่ะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอเพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ตามพรบล้มละลาย ตามข้อเสนอที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าคอนรที่มีแนวทางการฟื้นฟูค่ะ ข้อแรกก็คือให้การบินไทยพ้นจากการเป็นรัฐวิสาหกิจ โดยให้กระทรวงการคลังขายหุ้น สามเปอร์เซ็นต์ ให้กองทุนวายุภักษ์เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นการขาดทุนรวม หกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ตรงนี้ต้องไปดูกันก่อนนะคะ ว่าสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะขัดกับข้อกฎหมายกันด้วย แล้วก่อนหน้านี้สหภาพของการบินไทยเขาก็ออกหนังสือบอกว่าก็ไม่เห็นด้วยนะ ถ้ากระทรวงการคลังจะมีการปรับลดในส่วนของหุ้นตรงนี้ลงไปค่ะ ข้อสอง แนวทางการฟื้นฟูนะคะ การปรับโครงสร้างการบริหารให้กรรมการลาออกจนเหลือ สาม คน แล้วก็เติมกรรมการใหม่เข้าไป ขั้นแรกวาง สาม คนไว้ค่ะ ก็คือคุณเทวินวงศ์วานิช อดีต ซี อี โอ ปตท.
คุณชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน และคุณจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพ และอดีตดีดีการบินไทย รวมถึงร้องขอต่อศาลล้มละลายเพื่อขอฟื้นฟูกิจการ ในส่วนหนี้สหกรณ์ สามจุดหก หมื่นล้านบาท ที่ยืดหนี้ออกไปโดยมีเงื่อนไขว่าจะจ่ายดอกเบี้ยเพิ่ม และมีการล้มแนวคิดเดิมที่ต้องการให้การบินไทยเป็น holding company ตัดขายกิจการในเครือทั้งหมด เช่นครัวการบินไทยหรือว่าไทยสมาย และการดูแลเจ้าหนี้ต่างประเทศ จะเดินคู่ขนานกับศาลไทยแล้วก็ศาลสหรัฐค่ะ ซึ่งพอมีมติคณะรัฐมนตรีออกมานะคะ ทางด้านของรองประธานกรรมการรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คุณจักริดพาราพันธกุลก็บอกว่าถึงจะมีการมติครม.ออกมา จะต้องส่งศาลยื่นฟื้นฟูกิจการ แต่ว่าตอนนี้การบินไทยก็ขอทำหน้าที่ตามปกติกันต่อค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะราคาหุ้นเซลลิงนะคะก็คือชนเพดานปรับเพิ่มขึ้นเกือบเกือบ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือได้ว่าเป็นราคาหุ้นที่ค่อนข้างผันผวน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางด้านของ Tris Rating นั้น มีการปรับลดอันดับเครดิตของการบินไทย
อืม
จากระดับ Triple B เหลือเพียงแค่ C เท่านั้นนะคะซึ่งต่ำกว่าระดับที่น่าลงทุน
ค่ะ
แนวโน้มยังเป็น Negative ก็คือเชิงลบ แต่ถ้าหากว่าเข้าสู่ภาวะการพักชำระหนี้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว แนวโน้มอันดับเครดิตนั้นก็จะลงมาเหลือเพียงแค่ D เท่านั้นละค่ะนี่ก็คือความคืบหน้าที่นำมาอัปเดตฝากกันนะคะ
อืม
ส่วนใครที่กำลังติดตามว่าภาพรวมของการลงทุนในต่างประเทศ ช่วงนี้จะเลือกช็อปอะไรดี เพราะว่าตลาดหุ้นก็ค่อนข้างจะคึกคักมากนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกตลาดต่างประเทศกันต่อค่ะ
อืม ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะคะมามองหาช่องช่องทางการลงทุนต่างประเทศกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศผลประกอบการของบริษัทหลายบริษัทเลย มีทั้งผิดหวังแล้วก็สมหวังด้วยหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนจะเข้าไปลงทุนได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ำคืนนี้พูดคุยกันค่ะ กับคุณรัศรันธนไพศาลกิจผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่าย Global Investing จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนคุณหญิงคุณผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะอยากจะมาทบทวนแล้วนะคะสำหรับผลประกอบการที่ออกมาน่าผิดหวังไหมคะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐ
ครับ
เพราะว่ามีเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าประเทศอื่นๆนะคะ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับก็ในช่วงไตรมาสหนึ่งงบในภาพรวมของบริษัทในตลาดหุ้นสหรัฐก็ประกาศมาเกือบครบแล้วนะครับพอดี
ค่ะ
มีข้อมูลจากของหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่า FactSet นะครับเขาก็เป็นหน่วยงานที่รวบรวมข้อมูลเรื่องของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะครับในตลาดหุ้นสหรัฐได้ค่อนข้างดีนะครับก็ตอนนี้เขารายงานออกมาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริษัทที่อยู่ในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็ต้องเรียนว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเพราะว่าประกอบไปด้วยหุ้นชั้นนำห้าร้อยตัวนะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ของบริษัทเหล่านั้นเนี่ยประกาศงบออกมาแล้วนะครับโดย ห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ประกาศงบออกมาเนี่ยนะครับก็มีผลประกอบการที่เป็น positive surprise นะครับอันนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีนะครับ
อืม
ค่ะ
และถ้ามองในเชิงของ
ค่ะ
รายได้รายได้นะครับไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือตัวของกำไรเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น positive แต่ถ้าเกิดในส่วนของรายได้เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของแนวโน้มของกำไรเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าลบไป สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ถือว่าก็ถือว่าปรับตัวลงจริงๆก็ถือเป็นการปรับตัวลงที่เยอะที่สุดเลยนับตั้งแต่ไตรมาสสามปีสองพันเก้าที่เกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับตอนนั้นลบไปอยู่
ค่ะ
สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้อยากจะขออนุญาตลงราย sector นิดนึงให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะครับถ้าถ้าเราไปดูในแง่ราย sector เนี่ยผมอยากจะยกว่ามีอยู่สอง sector นะครับที่รายงานผลประกอบการเนี่ยแย่กว่าที่คาดมากที่สุดก็จะเป็น sector ของการเงินนะครับ financial นะครับอีก sector หนึ่งก็คือ consumer discretionary นะครับก็เป็น sector ที่เกี่ยวกับสินค้าที่เป็นก็พูดง่ายๆคือสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับก็จริงๆก็เป็นไปตามภาพที่เราเห็นว่าคนก็ออกไปช้อปปิ้งอะไรได้น้อยลงนะครับแต่มีอยู่
ค่ะ
sector หนึ่งที่ก็ถือว่าเขาบอกว่า มี positive surprise เนี่ยสูงที่สุดไม่น่าเชื่อว่าเป็น sector นี้นะครับก็คือเป็น sector ของกลุ่มพลังงานนะครับในหลายๆบริษัทเองเนี่ยประกาศงบออกมาเนี่ยก็ถือว่าแย่น้อยกว่าที่คาดนะครับยกตัวอย่างอย่างบริษัทอย่าง
อืม
Exxon Mobil เนี่ยก็ตัว อี พี เอส หรือว่า earning per share เนี่ยประกาศออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม ดอลลาร์นะครับตลาดคาดไว้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เองเพราะว่าช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยลงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ผมก็คิดว่าก็เป็นอะไรที่โดยภาพรวมแล้วผมก็ถือว่า คือมันติดลบแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยคาดไว้แย่กว่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าทิศทางของราคาน้ำมันน่าจะกลับเข้ามาเป็นขาขึ้นกันได้อีกรอบหนึ่งแล้ว มันจะช่วยทำให้กลุ่มนี้เติบโตได้มากขึ้นด้วยไหมคะ
ครับจริงๆก็ถือว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่าอย่างเมื่อกี้ที่เล่าถึงบริษัทนะครับก็ตัวของ
ค่ะ
ตัวของ Exxon เองนะครับที่ประกาศงบออกมาได้ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับตัวของราคาน้ำมันเองจริงๆทางทีม บี โอ เอส Global Investing เราก็ได้ call ทางลูกค้าเราไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเรามองในเรื่องของตอนนี้เราเห็นสัญญาณว่าเริ่มหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มเปิดเมืองแล้วก็ในเรื่องของ social distancing เนี่ย เรามองว่ามันผ่านพีคไปแล้วความหมายของพีคก็คือว่าคนเนี่ยน่าจะเริ่มกลับเข้ามาทำงานแล้วนะครับเริ่มกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นจริงๆเรามองว่าในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับลดมาในรอบที่ผ่านมาที่ลงมาค่อนข้างลึกเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าประเด็นในฝั่งของ demand มากกว่าเรื่องของ supply ก็คือ demand มันหายไปคือคนไม่ขับรถออกมาคนไม่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ demand หายพอ demand หายเนี่ยราคาก็เลยตกนะครับทีนี้พอมีการเริ่มเปิดเมือง social distance เนี่ยผ่าน peak ไปเนี่ยนะครับ ที่เรา predict ได้ชัดๆเลยก็คือ demand เนี่ยมันกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เลยบอกลูกค้าเราไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก่อนว่าจริงๆราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะฟื้นในระยะสั้นนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าราคาน้ำมันฟื้นมาได้ค่อนข้างดีนะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะจริงๆก็ต้องเรียนว่าจริงๆก่อนหน้านั้นลงมาค่อนข้างลึกทีนี้เราถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีช่องทางอะไรที่จะไปลงใน สินทรัพย์ที่อิงกับตัวราคาน้ำมันได้บ้าง ทางแรกทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัว อี ที เอฟ ที่อิงกับราคาน้ำมันก็จะเป็นตัวของ ยู เอส โอ นะครับหรือว่าตัวของ
อืม
ดี บี โอ ที่เป็น อี ที เอฟ ที่อิงราคา ดับเบิลยู ที ไอ นะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือลงทุนในบริษัทหุ้นน้ำมันยักษ์ใหญ่อย่าง Exxon Mobil นะครับหรือว่า Chevron ก็ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าอย่าง Exxon Mobil หรือว่า Chevron เนี่ยสองตัวนี้มีมูลค่าตลาดหรือว่า Market Cap เนี่ยครับใหญ่กว่าปตท.บ้านเราเนี่ยถึงหกเท่าแล้วก็ห้าเท่าตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว สองตัวนี้ก็เป็นอีกสองตัวนึงที่ผมว่าถ้าใครอยากจะลงทุนในกลุ่มน้ำมันเนี่ยก็ต้องก็สามารถที่จะกระจายการลงทุนไปกลุ่มนั้นได้แต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในภาพหนึ่งเองราคาน้ำมันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงละอย่างที่เรียน ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในภาพจากนี้ครับคือถ้า
ค่ะ
เกิดมีเหตุการณ์อะไรที่ที่ทำให้คนอยากจะต้องกลับไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยในส่วนของ demand ตรงนี้ก็อาจจะหายไปอาจจะทำให้ราคาหุ้นหรือว่าตัวของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะฟื้นได้จำกัดเหมือนกันอย่างที่เรียนว่ามันฟื้นมาค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆ
อืม ค่ะ
ในภาพจากนี้เองนะครับก็อาจจะไม่ได้ต้องรีบเข้าไปเก็งกำไรขนาดนั้นนะครับอาจจะลองจับตาดูไว้ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ยังเหลือเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ คุณเอิร์ธคะอยากจะสอบถามทางเลือกการลงทุนอื่นๆเพิ่มเติม เพราะว่าเห็นหลายๆตลาดอย่างที่ฮ่องกงหรือว่าเวียดนามเองที่บัวหลวงให้ความสนใจเนี่ยนะคะ เขาก็มีโอกาสในการลงทุนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จริงๆอยากจะเรียนว่าอย่างในตลาดหุ้นฮ่องกงเองนะครับอย่างสัปดาห์ต้นช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็หยิบ
ค่ะ
อี ที เอฟ ตัวหนึ่งซึ่งขึ้นมาคุยให้เล่าให้ทางลูกค้าเราฟังว่า อี ที เอฟ ตัวหนึ่งนะครับในตลาดหุ้นฮ่องกงปกติในฮ่องกงเราจะ พวกหลักทรัพย์ อี ที เอฟ หรือหุ้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวเลขนะครับ ตัว อี ที เอฟ ตัวนี้ชื่อว่า สามหนึ่งสี่เจ็ด นะครับหรือว่า ซี เอส โอ นะครับ Chinex อี ที เอฟ นะครับซึ่งเป็น อี ที เอฟ ที่อิงกับหุ้นที่เป็น New Economy ของจีนแต่ว่าจดทะเบียนเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับคือเขาจะสร้างผลตอบแทนเนี่ยล้อไปกับดัชนีตัว Chinex นี่เลยนะครับซึ่งอย่างที่เรียนฮะเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กของจีนที่อิงเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆมีทั้งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare ซึ่งก็เกาะธีมช่วงนี้ด้วยหรือว่ากลุ่มของ ไอ ที นะครับก็เป็นตัวตัวแบบคือพูดง่ายๆเกาะธีมนี้เลยแหละช่วงที่เรื่องของ Healthcare เรื่องของตัว ไอ ที คือเทรนด์ของ New Economy ในอนาคตนะครับซึ่งตัว อี ที เอฟ เองเนี่ยข้อดีของ อี ที เอฟ ก็คือมันกระจายการลงทุนไปในหุ้นหลายๆตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนใน อี ที เอฟ ตัวนี้ครับผมคิดว่าก็ได้กระจายความเสี่ยงไปด้วยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตแตะนิดเดียวนะครับก็คือวันนี้ทางทีม
ค่ะ
บี โอ เอส Global Investing เราก็ได้มีออกรายงานตัวของที่เป็น Reality Check ของหุ้นเทคในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ต้องเรียนว่าหุ้นเทคหลายๆตัวในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วจริงๆเราไปดูตลาดหุ้น NASDAQ เองในช่วงจากต้นปีตอนนี้เนี่ยดัชนี NASDAQ เนี่ยก็เป็นบวกละนะครับเป็นบวกได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งพอไปดู reality check เนี่ยก็ต้องบอกว่าหุ้นเทคใหญ่ๆหลายๆตัวในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยค่าเฉลี่ยของ valuation เนี่ย พี อี เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยห้าปีละนะครับตรงนั้นจริงๆตรงนี้ผมก็คิดว่าในแง่ของการลงทุนเองเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของหุ้นเทคเพราะจริงๆก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าโอเคแหละในแง่ของผลประกอบการผมคิดว่าเขายังได้ประโยชน์อยู่แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมารอค่อนข้างค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆอาจจะเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะได้
ครับ
ได้เลยค่ะ
เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะอ่า
ค่ะ
ก็เป็นทางเลือกการลงทุนต่างประเทศที่นำมาฝากกันโดยเฉพาะในกลุ่มของพลังงานนะที่คุณเอิร์ธบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการปรับตัวขึ้นแต่ว่าช่วงนี้อาจจะจำกัดในวงแคบๆกันอยู่
อืม ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาดูบรรยากาศและทิศทางการลงทุนในต่างประเทศกันค่ะ หลายๆตัวเลขอาจจะยังดูน่ากังวลใจนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ต้องบอกว่าข่าวดีที่มีความคืบหน้าในเรื่องของการรักษาไวรัสโควิดสิบเก้า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะทำให้ตลาดหุ้นวันนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภูมิภาคเอเชียหรือว่าแม้แต่บ้านเรา วันนี้ดัชนีบ้านเราทะลุ หนึ่งพันสามร้อย จุดมาได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ถือว่ากลับมายืนจุดที่เคยสูงก่อนหน้านี้กัน
อ่า ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทค่ะ วันนี้หุ้นไทยปิดกันไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าจุดเก้าห้า จุดนะคะ บวกขึ้นมาได้ ยี่สิบสามจุดสี่สอง จุด มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสามจุดห้าห้า ล้านบาท รับข่าวดีนะคะ ความคืบหน้าวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผลการทดลองออกมาเป็นบวก แล้วก็ในสัญญาณของการที่วัคซีนกลับมาใช้ได้ ก็ทำให้เศรษฐกิจของหลายๆประเทศนั้น มีการปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ ส่งผลให้มีการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ทิศทางราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาได้ค่ะ ทางด้านของนักวิเคราะห์เขาก็คาดการณ์กันด้วยนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทางด้านของนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าอาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยกันก็ได้ค่ะ วันนี้ ห้า อันดับหลักทรัพย์ก็มีการปรับบวกขึ้นมาได้ทุกตัวเลยนะคะ ทางด้านของปตท.เนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มิ้นท์บวกขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ ส่วนทางด้านของบรรยากาศการลงทุนนะคะที่มองเห็นในภาพของการลงทุนในฝากฝั่งเอเชีย ต้องบอกว่าพอโมเดอร์นามานะคะ ระบุบอกว่าวัคซีนเนี่ยเขามีประสิทธิภาพในการที่จะลดการเจ็บป่วยหรือว่าการดูแลผู้ป่วยในโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยนะคะ ก็ส่งผลทำให้ตลาดตั้งแต่เมื่อค่ำคืนของวานนี้ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใส ก็ส่งผลต่อบรรยากาศต่อเนื่องมาในเช้าวันนี้ของตลาดในโซนเอเชียแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ส่วนหนึ่งนักลงทุนก็ยังจับตาเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ อย่างเช่นในฝากฝั่งของญี่ปุ่นเองเนี่ยมีการระบุนะบอกว่ารัฐบาลของนายชินโซอาเบะนะคะ ที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อต่างประเทศ บอกว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็ดขาเป๋อะ
อืม
ท่ามกลางไฟที่กำลังลุกไหม้ลุกลามบานปลายเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ ดูเหมือนว่าจะทำอะไรได้ล่าช้าเหลือเกินในการที่จะตอบสนองกับภาวะการแพร่ระบาดในประเทศ หรือแม้กระทั่งนะคะ ตอนนี้ในแต่ละประเทศก็กำลังติดตามว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่เปิดเผยออกมาจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวชี้วัดว่าแต่ละประเทศนั้นสามารถฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยท่ามกลางการประกาศตัวเลขผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแล้วค่ะ
อืม
ส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทนะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้มีการคาดการณ์ว่าเงินบาทนั้นน่าจะ มีทิศทางตอบสนองนะคะกับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็เก็บกระสุนไว้ใช้ในนัดถัดไปนะคะเงินบาทวันนี้ก็เลยปิดตลาดที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ท่ามกลางการซื้อขายอย่างคึกคักของตลาดหุ้นไทยพรุ่งนี้ประเมินที่ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบห้าถึงสามสิบสอง บาทค่ะ
ดูสหรัฐกันสักนิดนึงนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้ หนึ่ง อ่า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น รายกันแล้ว แล้วก็ผู้เสียชีวิต เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ราย คือใกล้เกือบจะ เก้าหมื่นสองพัน รายแล้วนะคะ ประเด็นนี้ก็อาจจะทำให้คุณโดนัลด์ทรัมป์เครียดนะ แล้วก็
อืม
บอกว่าจะถอนตัวจาก ดับเบิลยู เอช โอ มีการตัดเงินกันด้วย แล้วก็จะไปเพ่งเล็งที่จีนกันด้วยนะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆค่ะ ค่ำคืนนี้มีการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งเลยนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย Walmart ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขามีการเปิดเผยกำไรแล้วก็รายได้ไตรมาสแรก สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ค่ะ ได้รับปัจจัยหนุนจากยอดขายผ่านระบบออนไลน์ในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ ท่ามกลางในเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ว่าขณะเดียวกันบริษัทโคนคอปนะคะ ซึ่งเป็นห้างค้าปลีกใหญ่ของสหรัฐ รายงานตัวเลขขาดทุนในไตรมาสแรกสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ด้วย รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่จะต้องมีการปิดสาขากันค่ะ
ส่วนทางด้านของฝากฝั่งยุโรปนะคะวันนี้มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจหนึ่งตัวนั่นก็คือยอดขายรถยนต์ใหม่นะคะปรากฏว่าปรับตัวลดลงสูงถึง เจ็ดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะหลังจากที่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั้นเกิดขึ้นเต็มเดือนในเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศของการใช้มาตรการในการควบคุมค่อนข้างเข้มงวดก็คือมีการล็อกดาวน์เมืองต่างๆทำให้ความต้องการใช้รถยนต์ใหม่ลดน้อยลงไปละค่ะ
ทางด้านของอังกฤษเปิดเผยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ปรับตัวมา สองจุดหนึ่ง ล้านรายในเดือนเมษายนจาก หนึ่งจุดสอง ล้านรายในเดือนมีนาคมค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่เยอะทีเดียวนะคะ เอามาดูกันต่ออีกสักนิดนึงอย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าในส่วนของการลงทุนตลาดหุ้นอาจจะมีความผันผวน
อืมค่ะ
แต่ว่าทองคำสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับนักลงทุนกลายเป็นสินทรัพย์ที่เนื้อหอมขึ้นมาทันที
อืม
วันนี้มีบทความออกมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการมองว่าเอ๊ะกองทุนทองคำในช่วงที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนมากน้อยอย่างไรกันบ้างค่ะ ทางด้านของ
ค่ะ
Morningstar Research นะคะ มีการเปิดเผยถึงผลตอบแทนกองทุนรวมไตรมาสแรก ผลตอบแทนเฉลี่ยกองทุนรวมสินทรัพย์เสี่ยงส่วนใหญ่ยังไม่ดีค่ะ มีเพียงกลุ่มกองทุนตราสารหนี้ที่ส่วนใหญ่ยังให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นบวก กองทุนรวมทองคำให้ผลตอบแทนสูงสุด เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และกองทุนที่ให้ผลตอบแทนต่ำที่สุดต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ติดลบมากถึง ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือกองทุนน้ำมันค่ะ เพราะว่าก็มีการปรับตัวลดลงตามทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลก กองทุนตราสารทุนนะคะ มีผลตอบแทนเฉลี่ยติดลบมากที่สุดในไตรมาสแรก ก็คือกองทุนหุ้นไทยทั้งสองกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Equity Small Mid Cap ติดลบกันไป ยี่สิบเจ็ จ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Equity และและ Large Cap นะคะ ติดลบกันไป ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังถือว่า underperform กว่าตลาดอื่นๆค่อนข้างมาก จากผลตอบแทนเฉลี่ยที่ต่ำกว่าตลาดอื่นอยู่เดิมประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ส่วนทางด้านของบลจ.วีนะคะออกกองทุนใหม่นะคะหลังจากที่มองแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจ healthcare ในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะคะเอาเราไปดูกันนะคะสำหรับทางด้านของกองทุนใหม่จากบลจ.วีเขาใช้ชื่อว่ากองทุนเปิด
อืม ค่ะ
V Global Innovative Healthcare นะคะกองทุนดังกล่าวค่ะก็จะไปลงทุนนะคะในอุตสาหกรรม healthcare ด้านเทคโนโลยีชีวภาพกลุ่มผู้ผลิตเทคโนโลยีอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ซึ่งเป็นกลุ่มผู้นำด้านอุตสาหกรรมสุขภาพยุคใหม่ทั่วโลกนะคะมีโอกาสเติบโตดีสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะจากทางด้านของบลจ.วีเสนอขายจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แหละค่ะ
ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ